สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ
เมนูหลายอย่างครับ
เมนูเด็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ยังกินพ่อเอกมั้ยเนี่ย
อาหารทะเลหลายอย่างแห่งหมด
อันนี้ต้มยำน้ำข้นป่ะ
อันนี้ต้ม ต้มยำน้ำข้น ยังเหลือกุ้งยังมาให้ย่างปลากระพงแล้วก็ อันนี้ต้มปลาเก๋า
ต้มหัวปลาเก๋า เอ
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
อ
ปลาเก๋า
ต้มต้มยำ หัวปลาเก๋า
หอยแครงน้ำ
ลวกหอยแครงของโปรดอุ๋งอิงครับพูดล่ะ วันนี้เราไปตลาด ลานปูนาเกลือ
ลาน ลานปูนาเกลือ เมนูหลายแห้งกว่านี้
สดๆเลยครับหลังห้างครับเฮ็ดประกอบอาหารขึ้นใหม่ๆ ไปพื้นที่ไหนคันไปอันอหย่างก็ร้อยเอ็ดสารคามต้องกินงวนบ่
มาแถวทะเลต้องกิน
อาหารทะเล
อาหารทะเล ต้มยำน้ำข้น
อ้าว คันไปล้ำภาคใต้บ่ได้กินยางพาราบ่
ใส่นมลงไปหน่อยหนึ่ง
อื ม
โอ้สีสัน
ได้เรียนบ่เฮ็ดอาหาร
บ่ได้เรียน
ก็คือซิมผู้พักรักจำ
เบิ่งเขาเฮ็ดจำเอา
อืม ใส่แก๊สอันนี้เลยครับนี่ อันนี้หน่อย ต้มจะละหมอกินร้อนๆ มาเลยครับพัทยาสายสามลานป่าเกลือ เชียงนี่งามเลย
ยังยังงามเลย ยังเหลืออีกเมนูหนึ่งนี่นะผัด กะเพรากะเพราทะเล
กะเพราทะเล กุ้งมังกรเป็นไงก่อนกุ้งมังกรเวียนเลย
ไปซื้อกุ้งมังกร ซื้องัวดีกว่า
<laughs> ตัวเท่าไหร่ก่อน
ตัวละเจ็ดพันห้าแปดพัน
โอ้
บ่กล้ากิน
ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนอยู่ตลาดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ตัวสำแขน
เออปูไอ้กุ้งยังก็กุ้งมังกร
มังกรกับพวกกั้งพวกกุ้งนี่แหละ
ตัวตายมันตัวละพันกว่าบาทเนาะ ตัวเป็นเจ็ดพันห้าแม่ป๊าด มีวาสนาจีซิมเบิ่งอยากเกียอยู่ กุ้งอย่างตัวละเจ็ดพันห้าวะนะ
ตัวนี้เรียบร้อยแล้วพริกสด
อืม ตัวนี้พ่อเอกเฮ็ดพริกน้ำปลาพร้อม เออพี่น้องเปิดมาเห็นคลิปกัน อันนี้ หอยแครง นี่ครับประมาณนี้ สามตัวเต็มมือพอดี วันนี้ไปเดินตลาดลานโพนาเกลือนะครับ นี่ต้มยำน้ำข้นทะเล พี่น้องอยากม้วนเขาคุ้มปิดได้เลยครับมื้อนี้ นะครับหรือว่าบัตรพ่อเอกอะมาแล้ว นะครับรับหน้างานได้เลย
ตอนนี้ทีมงานส่งหลังบ้านกำลังส่งอยู่
อ่ามื้อนี้พ่อเอกถ้าส่งทางออนไลน์กับพ่อเอกกัน
ถ่ายรูปส่งก็มีเป็น
อ่า
เป็นอยากลุ้นรางวัล
พี่น้องว่ามีโอกาสได้ไปซื้อเพื่อไว้ลุ้นรางวัลแล้วบัตรนั่นเอาไปแจกพี่น้องก็ได้ที่เข้าไปเบิ้งนะครับทักหาพ่อแม่ของหญิงแฟนเพจได้เลย
ใส่น้ำตาลหน่อยนะจ๊ะ
นี่อ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
นี่แหละแก๊สปิกนิกน้อยๆครับพี่น้องหาไปไว้เทศกิน
ปวดขานั่งขัดสมาธิก็ได้
<laughs> คิดเห็นนั่นเฮ็ดคลิปนั่นเนาะ ตอนเชฟกระทะห้างดังๆเนาะ
เออ
ก็อยากเห็นคลิปคนเบื้องหลายอยู่ดิ โยนมาเรื่องเปื้องปัง กินข้าวได้ไหมแมว
โอ้สีสัน
อุ้ย
เรียบร้อยแล้วหนึ่งเมนู ได้ก่อน
ต้มยำน้ำข้นทะเล
มาแล้ว ต้มยำทะเลครับ น้ำข้น
อยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยเปิดขึ้นไปเห็นคลิปเลยหิวเลยเหรอเนี่ย
ปลามาแล้ว
รถจอดไกลคักมือเนี่ย อาป๋า
เดี๋ยวสิมาเดี๋ยวไปอาบน้ำกัน
เออ
เดี๋ยวไปเอาเตามาย่าง
เดี๋ยวป๋าไปซื้อรีมาแล้วถึงเรียกอะไร
โอ้ โอ้ยอายเขาอยู่
<laughs>
คอนเทนต์ซื้อ เอ๊ะ
เอ้ย ความบ่ละพี่ บ่จานห้องก่อนเอาจานห้องค่อยเอาจานออก เออ แก้วปะเนี่ย
มาผมยากมาแหละ
อบอุ่นครับหลังห้าน มีเวลาเขาก็ประกอบอาหารกินนี่สิแหละครับอยู่รีสอร์ทเนี่ยอยู่ ลงอีสานรอบนี้พ่อเอกกีพาลุยตลาดท่านว่าไม่หน่อยว่า ฮอดเวลาแล้วเนาะ
บ้านในทั่วตลาดด้นละ
ว่างหันก็ไปบ่ได้ฝนตกจื้น
จังหวะบ่ค่อยมีปานใด
อ่า รอบนี้เขายึด ไปตลาดเช้าทุกเช้าพ่อเอกอีเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องครับเตรียมตัวไว้เลย ม่วนๆกัน
ไปน้ำบานเข้าไปตลาดเช้าได้ ย่างเล่นตลาดเช้า
เอาไม่หน่อยงานพอนั่นเมื่อใดคือที่ว่าบ้านเลี้ยนไทยเรางามๆอยู่สกลน่ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดมกรา
มกรายี่ฮอดเห็นบ่เออ
สองสอง
นั่นล่ะ ที่ไปเฮ็ดคลิปอยู่บ้านเพิ่นนะครับเรือนไทย เอฟ ซี ยังหิงมาคักเลยครับนั่น
เมื่อกี้ เอฟ ซี อยู่เขมราฐที่เพิ่นจ้างหมอลำมันก็มาเด้
อ่า
งานวันที่ยี่สิบ
มกราติ
ธันวานี่แหละที่ฮ้อดนี่แหละเพิ่นมานี่ล่ะเมื่อกี้นี่
โอ เขาออกจากอีหยังก่อนฮึ
เพิ่นว่า
ออกกาฬสินธุ์
เออน่าจะกาฬสินธุ์ เพิ่นมานี่ล่ะเมื่อกี้นี่ เพิ่นว่าให้เฮ็ดมาไล่เบื้องต้นไปก่อนหาพันก่อนเพิ่น
โอ
งาน้เพิ่นนี่
สุดยอดเลยครับขอบคุณมาลัยขอบคุณบัตรทุกใบ ขอบคุณหัวใจทุกดวงขอบคุณทุกมิตรไมตรีนะครับพี่น้องครับ พี่น้องยังมีความสุขหลายๆนะครับชมคลิปนะครับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ชมอีหลาอุ๋งอิงนะครับ คนทุกท่านนะครับ ส่งกำลังใจให้กันนะครับหมอลำกับมีอย่างไรก็มีแต่ความสุขนะครับมอบให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ บางเรื่องบางเล่าหนักนิดเบาหน่อยเราผ่านมาด้วยกันเยอะแยะนะครับ พี่น้องเหตุงานไม่เมื่อก็อยากให้มีแต่ความสุขเนาะพี่น้องครับ ถ่ายทอดเป็นภาพนะครับเป็นวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งทุกมือทุกมือพี่น้องก็เบิ่งยิ้มตามเนี่ยเศร้าตามน้ำ นะครับหัวเราะเนี่ยให้น้ำเนี่ย นะครับปะปนกันไป นะครับ เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ